หลังคุยกับเขา
ฟังทำไมฮัลโหล
น่ะ ไอ้หลังจะคุยกับเขาไหมมึงชอบเขาอยู่ไหมมึงร้องไห้ทำไมเนี่ยเขาไม่ชอบคนงอแงหรือมึงงอแงเนี่ยเขาไม่ชอบนะ
ก็เขาไม่มีพี่ไอซ์แล้วไม่ใช่เหรอผมคบกับใครไม่ได้แล้ว
อุ้ยได้เนี่ยเขาชอบเองเห็นไหมล่ะ
คบกับใครอ่ะหนูว่าใครก็โดนแย่งตายไปตายไป
มึงเป็นไรที่ไหนดัง
เป็นคน
อุ้ย
กูบอกเลยนะว่าขอพูดนะ
มันจะทำร้ายจิตใจมันหรือเปล่าที่มึงพูดอะแต่มันเขาไม่สนใจหรอก
แฟนมึงอ่ะนี่นิวอ่ะเขาไม่ชอบคนงองแงแบบมึงว่ะ เขาชอบคนอย่างกูมึงจะไปไหน
เฮ้ย เอา
ช่วยไม่ได้มึงงอแงเองเขาไม่ชอบคนงอแงเขาไม่ชอบคนแบบขี้งอนด้วยเอาจริงๆนะกูกูไม่ฟังผมพูดละผมคบกับน้องเขาละ
อ้าวแล้วไอ้หลังอ่ะ
ก็เขาบอกกับผมว่าเขาไม่ชอบ
ไอ้หลังยังชอบเขาอยู่ไหม แต่ด้วย
ใครจะชอบกูก็ไม่ชอบไอ้เหี้ยเด็กงอแง
นั่น
อุ้ย
จริง
โทรหาเขาแล้วด้วย ให้เขาฟังเสียงมันร้องไห้
ผมตั้งชื่อเขาว่าที่รักด้วย
อุ้ย
แชทสีชมพูด้วย
ไอ้หลังร้องทำไมล่ะเนียว ดูดูฟังดิฟังเสียงไอ้หลังร้องไห้ดิหลังคุยกับเขา
ฟังทำไมฮัลโหล
น่ะ ไอ้หลังจะคุยกับเขาไหมมึงชอบเขาอยู่ไหมมึงร้องไห้ทำไมเนี่ยเขาไม่ชอบคนงอแงหรือมึงงอแงเนี่ยเขาไม่ชอบนะ
ก็เขาไม่มีพี่ไอซ์แล้วไม่ใช่เหรอ
อุ้ย เขาไม่ชอบคนงอแงเองเรื่องงอแงดิเองคุยกับเขาเองต้องตั้งสติเองตั้งสติก่อนสตาร์ทดิเอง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 ต้องมีเหตุผลดิเองต้องคุยก่อนไอ้ไอ้มึงยังไงเนี่ย
มึงจะร้องไห้ทำไม ก็เขาไม่ชอบคนงอแงอย่างมึงไงควายใช้แต่อารมณ์
แล้วมึงไปแย่งน้องมันทำไมล่ะ
ก็เขาชอบผมจะทำไงได้เหี้ยคนเขารักกันแล้ว
โอ้โหพูดได้เต็มปากเต็มคำ
กูกูต่อยปากเลยดิตอนเนี้ย
เขาเขาเป็นแฟนในหลังครับ
ก็บอกเขาไม่ได้ชอบก็คุยกับผมเมื่อวานนี้
หลังใจะเย็นใจไอ้ไม่สมควรไปแย่งแฟนน้อง
เออ
แต่เขารักผมเขาไม่ได้รักมัน
เองจะคุยกับเขาไหมถามเขาตรงๆเลยว่าชอบใครเจมานี่คุยกับเขาเลย ว่าเขาชอบใครฮัลโหลนิว
ฮัลโหลอ่ะ
เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยเมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยพี่เพิ่งไปเคลียร์มาแต่ว่าไอ้หลังมีอะไรอยากจะคุยด้วย
ไหนว่ามาสิ
อ้าว
พี่นิว
ว่าไงคะ
พี่จะเลือกใครระหว่างหนูกับไอ้ไอซ์
พี่เลือกน้องอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห
แต่กูคบกันแล้วครับเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
อ้าว
ฟังจากปากเขาจะไปฟังจากปากไอ้ไอ้ถามเขาว่าเขาคบกับใครตอนนี้
พี่นิวตอนนี้พี่คบกับใครระหว่างหนูกับไอ้ไอซ์อะ
ไม่รู้ไปถามพี่ป๊าบ
อ้าว
อ้าว
โอ้โหเขาไม่ให้คำตอบเองชอบเขาไหมเนี่ย ไอ้ ไอ้ไอ้มึงอ่ะ
ผมคบกับใครไม่ได้แล้ว
อุ้ยได้เนี่ยเขาชอบเองเห็นไหมล่ะ
คบกับใครอ่ะหนูว่าใครก็โดนแย่
ไอ้ไอ้มึงอ่ะไปแย่งเขา
ไปแย่งเฉยๆกันคนรักกันอ่ะ
โอ้โหแย่งเฉยๆมันไม่มีหรอกครับแย่งเฉยๆอะครับ
กูคบกันแล้วจบไหม
เอ้า
อยากตายไหม
โอ้โห
โอ้โห
กู
โอ
ไอ้เหี้ย้
ย
กูเลิกกับผู้หญิงกูไม่เห็นจะเคยอยากตายเลยเหี้ย
มึง มึงเกิด มึงเกิดมาใช้ชีวิตแค่สิบปีเองนะมึงจะไปแล้วเหรอเนียวเนียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กล่อมสติอารมณ์พวกมันก่อนนะเอาไหนบอกมีอะไรจะพูดไกลหลังไหม
อยากไปฟังพี่ไอ้นะ
เออเห็นไหมล่ะเขาพูดอยู่บอกเขาก่อนกินข้าวยัง
ไอ้นั่นถามอีก
ถามถามเขากินข้าวยัง
กินข้าวยัง
กินแล้วครับ
โอ้โหถามเขากินข้าวกับอะไร
กินข้าวอะไรอ่ะ
กินมาม่าเผ็ด
อ๋อบอกเลยพี่นิวกินมาม่าเผ็ดแต่หนูกินข้าวกับน้ำตาบ้างงี้พูดเขา โอเคนิวเดี๋ยวพี่สงบสติอารมณ์กับพวกมันก่อนเดี๋ยวโทรไปใหม่แล้วสรุปใครแย่งใคร
มันแย่งผม
มึงไงยังกู
อย่าปากดี กูจะต่อยหน้าให้
ใครคุยก่อน
หนู
ใครคุยก่อน
หนูเฮ้ยไม่ใช่ผม
แล้วเอาไงกับมันเนี่ย
ถ้าพี่นิวเลือกเขาหนูก็เลือกเขาพี่นิวก็ได้
โอ้โห
เขาไม่ได้คบกับมึงครับเขาแค่พูดให้ความหวังมึงเป็นงั้น
เอาคุยกันไหมคุยกันไหมแต่ว่าเธอคงไม่กลับมา จากเมืองสุราษฎร์ละมาทินทานที่เจ้าจากไป
เขาไม่ได้รักมึง เขารักกู แล้วก็คบกันแล้วด้วยคบกันก่อนที่มึงจะมาคบอีก
เวลาที่เธอจากไป
ถ้าไม่พอใจก็ลงมา
และหลังยังคงรออยู่ที่เดิมตอนนี้หลังไรที่เดินเรื่องของนิวยังไม่รู้ภาพยังไม่มูฟกลิ่นยังไม่คุ้นมากอยากให้นิวรู้ว่าว่านิวจะไม่ฟุ้งซ่านและใจของหลังมันก็ลุ้นมาก เป็นอะไรอ่ะ เอ็งอยากตายเหรอเอ็งอย่าเพิ่งตายเชื่อพี่ดิสิบปีมึงอยากไปแล้วเหรอ
ไปก็ไรประโยชน์
โอ้โห
เล่นเป็ก
พี่เลสเปคเองตลอดแหละแต่ว่าเองต้องเชื่อมั่นด้วยว่าเขารักเองเองอย่าไปฟังเสียงรอบข้าง
แต่เขารักกู
อ้าว ดูดิพูดดิมึงรู้หรือเปล่าเขาชอบกินอะไร
ผัดไทย
ไปรู้มาจากที่คุยกันตัวน่ะ
แล้วน้ำเขาชอบกินอะไรอ่ะ
นมสดไม่หวานมาก
นี่น้ำเขาชอบกินอะไร
น้ำเปล่า
วายยังไม่ถูกเลย
เขารักเองเชื่อพี่ดีหลังแล้วอย่าไปสนใจใครถ้าเรารักใครชอบใครอ่ะพี่พูดถูกไหม
แสดงว่ามันนอกใจพี่น้ำมนต์
หนูตบปากให้
เองชอบพี่น้ำมนต์ไหมล่ะ เองแต่เองชอบใคร อ๋อ
อะไรเขาคบกับกูกูคบสองคนทำไมอ่ะ
อุ้ย
มีเมียสองคนปวดเรียกกูว่าบัง
อุ้ยเกินไปเปล่า
คนอื่นเรียกว่าบังแต่กูเรียกว่าควาย
อุ้ย
ยอดหน้ามีนะ
วันนี้หัวแตกเลยนะ
เอางี้ดีกว่าถ้ามึงตอบคำถามข้อนี้ถูกอ่ะพี่จะให้โทรศัพท์เองคุยกับเขาทั้งวันทั้งคืนแล้วถ้าไอ้ไอ้ตอบถูกอ่ะไอ้ไอ้ได้ครบโอเคไหมจับมือกันว่าเราตกลง
หนูไม่จับ
อ่ะ จับเถอะเจ้าพี่
หนูไม่จับ
จับ
ไม่จับ
จับ
หนูจะไม่จับไป
โอ้โหลังจับ
ไม่จับ
ไอ้ไอ้จับ
ไม่จับ
เตรียมตอบกันให้ดีเป็นคำถามที่ใครตอบก่อนชนะห้าบวกห้าเท่าไหร่
สิบ
โอ้ยเท่ากันพร้อมกันนึกว่านี่ไวกว่าแต่เท่ากันเอ่อสิบหารสิบได้อะไร
สิบห้า
ยังไม่ใช่ครับ
สิบพันสิบ
เท่าไหร่
ยี่สิบ
ถูกเองได้ครบไหมนิว
กูว่าแล้วต้องถามคำถามที่กูไม่รู้
ไม่ถูก
อ้าว
ที่บ้านไม่รู้ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกันมาสิบหารสิบเท่ากับ
เท่าไหร่
หนึ่ง
หนึ่ง โอ้โหมึงได้ครบไก่นิวเลย
ก็
คำถามนี้เป็นคำถามที่สองคนนี้รู้เป็นอย่างดีคำขวัญจังหวัดสุราษฎร์ว่าอะไร
หอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะชักพระประเพณี
ถูก
หนูไม่รู้
รู้ครับ เปลี่ยนคำถามเอ็งอยู่จังหวัดอะไร
เจ้าเจ้า
อ๋อ
คำขวัญใจเจ้าว่า
ไม่รู้
โอ้ย คำขวัญใจเรา
ฉะเชิงเทราเป็นเมืองดีเด่นเป็นประธาน ระดานเทินเอ้าถูก
กูไม่ถูกเลย
แล้วมึงรู้มาไอ้ควาย
คน คนจากซาวก็จะด่าให้เอาฝันไม่ใช่อย่างนั้น
เอาเกี่ยวกับเลขดีกว่าเลขห้าบวกสามลบแปดได้อะไร
ฮะ
ห้าบวกสามลบแปด
เดี๋ยวกันห้า
ห้าบวกสามลบแปดศูนย์เออ
ใช่ครับคนนี้ถูกครับคุณอดคบกับคุณนิวครับ
ก็ใช่ไงต้องให้เขาอยู่แล้วว่าเขาไม่รักหนูปะ
ล้าก็เองไม่ได้ยินที่เขาพูดเหรอเมื่อกี้เนี่ย
โดนหลอกคำนี้เป็นล้านรอบอะ
โอ้ยเป็นไงอ่ะ
Respect bro
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีคนคบหนุ่มคุยกับจานเจมส์จานเจมส์หาให้ได้
ไม่เอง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 ชอบเขาจริงหรือเปล่าเองไม่ชอบแบบสาวฝรั่งเหรอ
หนูชอบที่สุดในโลกอ่ะ
ชอบใคร
นะ
ชอบโอ้เองเอถ้าจะคบกับเขาเองจะเรียกเขาว่าอะไรเป็นแฟนกันอะเรียกเขาว่าอะไร
พี่นิว เธอ
เออไอ้ไอ้เรียกว่าอะไร
ที่รัก
ได้คะแนนเป็นผู้หญิงเขาชอบคำนี้ ทำไมมองกันอ่ะ
มันจะเอามึงให้ได้
ไหนไหนไหนพูดความในใจให้เขาฟังอ่ะเองต้องมีความในใจที่จะพูดให้เขาฟังเขาถึงจะแบบตัดสินใจเออว่าจะเลือกผู้ชายคนไหนมาเป็นคู่ชีวิตเขา
เอาไงตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยโดนแย่งทุกคนเลย
ไม่เคยเห็นมันมีแฟนกับคนอื่นเขาเลยยังไม่มีใครเอา
อุ้ย
เหมือนกูรักมึงอะ
แล้วมึงคิดว่ากูรักมึงไหมควาย
แล้วมึงคิดว่ากูรักมึงเหรอ
แล้วมึงคิดว่ากูรักมึงเหรอ กูถามตรงนี้แหละอะ
เองรักเขาที่ตรงไหนวะการชอบผู้หญิงคนหนึ่งมันต้องมีแบบเออชอบเขาน่ารักเขาใส่ใจดูแล
ที่เขาลงสเปคหนูอะ
ตรงสเปคเลยเหรอเองชอบเขาตรงไหน
ไอ้นี่ไอ้นี่ วางได้เลิก
ไอ้เหี้ยหลังรู้มากเลยเดี๋ยวเนี้ย
คบด้วยใจไหมไม่ได้หวังแบบอย่างอื่นกะคบเขาแบบนานไหม
จนตายอ่ะ
แล้วมึงอ่ะ
เองตายพรุ่งนี้แล้วนะ
กะอย่างเดียวอะ
กะเอาเงินกะ
โอ้
จะเอาเงินไปประกอบผู้หญิงแดก
กูเลี้ยงเขาเต็มที่
เองเลี้ยงเขาไหมเองเลี้ยงเขาได้ไหม
หนูจะทำให้เขารู้ว่าใครเคยหลัก
ฮะ
ไอ้โคตรชอบเลยคำเนี้ยไอ้อะ
มันพูดว่าอะไร
ผมจะทำให้เขารู้ว่าใครนี่คือไอ้หลัง
เองคือไอ้หลังอะไร
คนพันดุ
โอ้โหเองดูแลเขาดีไหม
โคตรดีอ่ะ
ดีแค่ไหน
เขาอยาก
เป็นที่อะไร
เหี้ยอะไรบีบขมับต่อยแม่ง กูดูแลดีเขาอยากได้อะไรกูซื้อให้ได้
เอ็งซื้อให้ได้ไหม
ได้
เออ
เขาอยากได้ระโบซื้อให้
โอ้ย
จักรยานมึงไปซ่อมยีได้ก่อนไอ้เหี้ยเอาตังค์ไปป่ายางก่อน เอาความจริงนะนี่เขินเอาเขิน
สมมติถ้าเกิดมึงมีแฟนงั้นมึงจะลืมพวกกูไหม
ไม่ลืม
เอ็งลืมไหม
ลืม ไอ้นี่ดีกว่า
พูดเล่น
ลืมแล้วมันดีตรงไหนเนี่ยเหมือนไม่มีพี่อยู่ในชีวิตอะ
โอ้ย
จริงว่ะเฮ้ยน้องมันพูดถูกอ่ะ
แค่หาตังค์ให้มัน
โอ้โห
น้องน้องพูดถูกแล้วน้องเริ่ม
แล้วก็หนี
โอ้ย
หนีสาว
โอ้ยไอรอน
เอาตังค์ไปคาราโอเกะ
โอ้ยโอ้ยมันรู้เยอะจังวะหมายถึงไอ้ไอเหรอ
พี่เจียม
เดี๋ยวกูถีบปากมึงเหี้ยนี่
เฮ้ย
สมองมีแต่อะไรมึงอะ
มีแต่อะไร
มีแต่พี่ดิว
โอ้ย ไอรอน รักหลังเนี่ย
รัก
รักนะ
รัก
มึงมารักกันเฉยเลยแล้วรักมึงไปแย่งแฟนมันทำไม
แย่งเฉยๆลองดู
ขอให้สนุก
สนุก
มันจะได้จบไปว่าใครจะคบกับใครมันจะได้ไม่หักหน้ากันใครจะคบกับนิว เอาต้องเลือกมึงมึงต้องเลือกดิ
ผม
ต้องถามพี่นิว
แต่นิวบอกพี่ว่าอยากคบกับไอ้
หนูก็พร้อมเล่นกับเขา
โอเคงั้นนี่ต้องสู้ๆนะเว้ย
เหี้ย
มึงไม่ เอามึงไม่ยอมรับความจริงเนี่ยไอ้เหี้ย
ใจเย็นนะเอามานี่เฮ้ยเอามานี่จะไปออกกำลังกาย กูไม่รู้กูไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ
กูก็ไม่อยู่เหมือนกันนะไอ้เหี้ยกูว่าโดนหัวกูแน่นอนเลย
เฮ้ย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 
พอแล้วกู
ไอ้ละ ไหนบอกยอมรับไง